วัดบวรเนี่ยจริงๆในไส้เขามีอีกวัดหนึ่ง
คือวัดรังสี
ซึ่งวัดรังสีเป็นวัดจริงๆนะครับสร้างเป็นวัดต่างหากไม่เกี่ยวกับวัดบวรนะแต่น่าเสียดายอย่างนึงว่าวัดรังสีในปัจจุบันไม่ใช่วัดแล้วต้องบอกว่ามันยังเป็นวัดแหละแต่เป็นวัดร้างก็คือไม่มีการใช้งานในฐานะของพระอุโบสถอีกต่อไปไม่มีการทำวัดไม่มีการบวชพระไม่ได้มีการรื้อถอนคือเสียสถานะเขาเป็นวัดก็จริงคือเสียเสมาไปอ่ะ
แต่สถานที่สิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างยังยังคงอยู่
เขาอาจจะไม่ค่อยเปิดให้ดูเท่าไหร่นานๆโอกาสพิเศษถึงจะเปิดแต่ว่าก็ถือว่าน่าดูส่วนตัวผมชอบตัวอุโบสถคณะรังสีมากๆด้วยความที่เขาเป็นอุโบสถที่ถูกดัดแปลงเยอะแต่เดิมทีเนี่ยอุโบสถวัดรังสีไม่ได้มีบานประตูหน้าต่างปิดทึบเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนะฮะเป็นที่โล่งๆมองเข้าไปก็คือเห็นด้านในที่เป็นประตูในเลยแต่ว่าต่อมามีการย้ายประตูจากพระอุโบสถวัดบวรเอามาติดตั้งที่นี่ <laughs> ทั้งทั้งบานประตูและบานหน้าต่างจำส่วนหนึ่งมันนำมาติดตั้งไว้ที่วัดรังสีแทนดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากดูประตูที่เป็น original ของวัดบวรก็ต้องมาดูที่นี่แต่หน้าตาปัจจุบันของพระอุโบสถกับหลังนี้เหมือนกันนะมีการจำลองให้คล้ายกันมากลายสำคัญสำคัญอย่างเช่นพวกลายแบบรัตนะทั้งเจ็ดของพระเจ้าจักรพรรดิพวกเรือต่างๆพวกตรารูปเทพเจ้าต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วนด้านหลังก็ยังมีรูปด้วยเป็นพวกลายมงคลอย่างจีนพวกอย่างพวกพัดพวกหนังสือดอกโบตันพวกส้มมือมีกวนอูด้วยนะ <laughs> เพราะกวนอูถูกถูกไหว้ถือถือเป็นถือเป็นของที่เป็นเป็นสัญลักษณ์มงคลด้วยเช่นกันนะถือว่าบนบานประตูอาคารแล้วก็ถ้าใครสนใจเรื่องอาคารเหล่านี้จริงๆเขามีจารึกนะแปะไว้ดูด้านหน้าเลยเป็นจารึกบอกว่าอ่ะมีผู้ชื่อผู้สร้างมีปีที่สร้างไว้เรียบร้อยถ้าใครสนใจเรื่องวัดรังสีก็มาดูได้จริงๆตัวพระวิหารอยู่ข้างๆก็น่าสนใจแต่ว่าผมว่าเทียบกันแล้วพระอุโบสถน่าสนใจกว่า